สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน Thunderbike พระราม ห้า ศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ สอง คุณภาพดีและราคาถูกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนะครับผม วันนี้นะฮะ เราก็จะพามาชมคลิปรอบคันของ Kawasaki ZX สิบสี่ ปี สองพันสิบหก คันนี้กัน รถคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์วิ่งมาเพียง สามพันสองร้อยหกสิบแปด เท่านั้นเองนะฮะ ของแต่งจัดเต็มทั้งคันนี่นะฮะ ปั๊มเบรก ปั๊มคลัตช์บนนะครับ เป็น Brembo Italy นะครับ พร้อมกับกระปุกน้ำมันเบรกของ Rizoma นะฮะ ปั๊มเบรกบนของ Brembo Italy เช่นกันกระปุกน้ำมันเบรก Rizoma ตู้ปลา กันสะบัดนะครับของ Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะฮะ พร้อมขาจับตรงรุ่นของ ดี เอ็ม วี นี่ฮะ น็อตแต่งไทเทเนียมทั้งคันนะฮะ สีเดิมทั้งคันครับ สติกเกอร์ warning อยู่ครบหมด นี่ฮะ กันถังคาร์บอนนะครับ นี่ นะครับ กันฝาถังคาร์บอนเช่นกัน นี่ฮะ มาพร้อมนี่ฮะ ตูดปิดเบาะด้านหลังนะครับ เบาะนี่ครับ ไม่มีขาดไม่มีย้วยนะฮะ เลขไมล์ สามพัน กิโลแท้แน่นอน ชิวหน้าแต่งนะครับ Zero Gravity บังโคลนหน้าแต่งเป็นคาร์บอนแท้นะครับ ยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เต็มๆเลยฮะ Pirelli Rosso Three จานเบรกหน้าหลังแต่งนะครับ ปั๊มเบรกล่างด้านหน้าของ Brembo เอ็ม โฟร์ ต้องบอกว่า หยุดสั่งได้จริงๆ การ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ กันล้มแต่ง นะฮะ เครื่องแทบไม่มีรอยนะฮะ เนี่ยน้ำมันเครื่องใหม่ๆ พักเท้าแต่งของ Gillette Touring นะครับ นี่มาพร้อมกับน็อตแต่งเป็นไทเทเนียมนะฮะ กระปุกน้ำมันเบรกของ Rizoma นะครับ นี่สายถักเอลทั้งคัน ตัวท่อนี่ฮะ ท่อแต่งตัวนี้เป็นของ K-Factory ไทเทเนียมนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ โช้คหลังเป็นของ Öhlins นะครับ ติดรถจากศูนย์นะครับ มี sub tank แยกนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปจริงๆ เนี่ยบังโคลนหลังนะครับ เป็นคาร์บอนแท้ ปั๊มเบรกด้านล่างด้านหลังเป็นของ Brembo นะฮะ นี่ พร้อมจะขาจับของ อาร์ เอส ดี นะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกด้านหลังเป็นของเป็น เอ บี เอส นะฮะ ต้องบอกงี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ K-Factory แบบไทเทเนียมออกคู่กันว่าเสียงมันเป็นยังไง โอ้โห ลั่นจริงๆ สายสั้นแต่งนะครับคันนี้ฮะ ยางหลังเต็มๆครับ นะครับ สเตอร์แต่งนะครับ โอ้โห ดูท่อ K-Factory นะฮะ สวยงามมาก ดูงานเชื่อมนะฮะ สวยงามจริงๆ ไม่มีบุบ ไม่มียุบ ไม่มีอุบัติเหตุ นะครับ พักเท้าแต่งของ Gillette สวยจริงๆฮะ นี่ฮะ เครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอย รถไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ให้ดูคอท่อนะฮะ ใหม่ๆ สวยๆ นี่ครับ รถไม่มีที่ติเลยครับคันนี้ครับ รถคันนี้เนี่ยนะฮะราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ นะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับเรารับแลก turn รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะฮะท่านใดมีรถอยากจะ up ซีซีอยากจะ up รถเก่าเป็นรถใหม่รถเล็กเป็นรถใหญ่มาเลยฮะเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำกับท่านอยู่นะครับ ยังไงผมก็ฝากร้าน Thunderbike พระรามห้าแห่งนี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ